สวัสดีครับ พบกับครูตัวอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะมาพูดต่อเนื่องจากคอร์ด F นะครับ นั่นคือคอร์ด G นั่นเองนะครับ คอร์ด G ใน position ของกีตาร์นะครับ เวลาเรากดคอร์ดเรากดได้ยังไงครับ แบบนี้ใช่ไหม ในคอร์ด G นะครับ ทีนี้แบบนี้ก็ได้นะครับ position สอง หรือ position สามแบบนี้ก็ได้นะครับ G นะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ อ่าทีนี้เราไปดูโน้ตกันนะครับ โน้ตในคอร์ด G มีโน้ตอยู่สามตัวคือซอน ที เลนะครับซอนตัวนี้นะ ซอนซอน C C T T โน้ตตัว B นะครับโน้ตโน้ตตัวเลสายเปล่า ซอนทีเล ซอน ทีเลสายเปล่าหรือซอนทีเลอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าซอนที แล้วก็เล อย่างนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้แบบนี้ เนี่ยที่มาของคอร์ดนะครับ อ่าโอเคทีนี้ เราก็นำคอร์ดที่เรากดนะครับเรามาเทียบกับโน้ตในบรรทัดหน้าเส้นนะครับเป็นโน้ตคอร์ดตามทฤษฎีของคอร์ดของดนตรีนะครับอ่ะมาดูกันครับตัว G ใช่ไหมครับ G นะ ปกติปกติเราจะเขียนต่ำลงมาในบรรทัดหน้าเส้นของเส้นน้อยก็ได้นะครับแต่ครูจะเขียนให้เห็นง่ายก่อนนะครับซอนทีเลอย่างนี้เห็นไหมครับ มีโน้ตสามตัวโน้ตตัวซอนคือโน้ตตัว G ใช่ไหม ที คือโน้ตตัว B แล้วก็เลคือโน้ตตัว D เห็นไหมครับอย่าลืมนะคอร์ด G จะมีโน้ตตัวหนึ่งที่เป็นติด sharp นะครับ อ่าที่เป็น sharp คือโน้ตฟา sharp นะครับอ่ะมาดูนะครับซอนทีเลมาจากไหนนะครับมาจากโน้ตตัวที่สามตัวที่อ่าตัวที่หนึ่งตัวที่สามแล้วก็ตัวที่ห้าอ่าโน้ตที่หนึ่งของคอร์ด G คือโน้ตตัวซอน ลา ตัว ที เห็นไหมครับตัว ที หรือตัวโน้ตตัว B แล้วก็โน้ตตัวลาอ่าตัวโด ตัวเล ตัวมีตัวฟาแล้วก็ตัวซอน ตัวซอนตัวนี้นะครับ เป็นโน้ตตัว G หนึ่ง สาม ห้านะครับซอน ที แล้วก็เลนะครับเอามาเขียนเรียงกันปุ๊บซอนก็คือตัวนี้ B ก็คือตัวนี้แล้วก็ G ก็คือตัว นี้นั่นเองอ่าที่มาของคอร์ดและสเกลนะครับเหมือนเดิมนะครับเอามาทวนกันนะมาทวนกัน โน้ตตัว G มีโน้ตอยู่สามตัวโน้ตตัวซอน ตัว ที แล้วก็ตัวเล นะครับ แล้วก็เราเอามาจากไหนเรามาจากโน้ตตัวที่หนึ่งของสเกล G นะครับคือโน้ตตัว G ตัวที่สามของสเกล G ก็คือโน้ตตัว B แล้วก็โน้ตตัวที่ห้าของสเกล G ก็คือตัว เลนะครับก็จะประกอบกันเป็นคอร์ด G major นะครับเป็นคอร์ด G major ตามที่เรากดนะ อ่ะประโยชน์คืออะไรหนึ่งเลยบอกแล้ว เพื่อให้เรา รู้จักทางเดินคอร์ดหรือ chord tone หรือสเกลในคอร์ด เวลาเราไปเล่นเรารู้ว่าคอร์ด G มีโน้ตตัวอะไรบ้างสอน เห็นไหมครับ นี่คอร์ด G อ่าตัวทีนะจะแป๊กนิดนึงนะ เห็นไหมครับคอร์ด G เราก็ไปคอร์ด G ได้แบบนี้ก็ได้ อ่าหรือแบบนี้ก็ได้ แล้วก็จะลึกหน่อยนะครับคอร์ด G แบบนี้อ่า อย่างไรก็แล้วแต่ที่มาที่ครูจับได้ลายคอร์ดนะจับได้ลาย position นั่นคือตำแหน่งของอะไรครับตำแหน่งของคอร์ดมันสามารถเปลี่ยนไปได้ตามโน้ตถ้าเรารู้หลักสามโน้ต หนึ่งโน้ตตัว root คืออะไรตัว fifth คือตัว third คืออะไรนะครับคือโน้ตตัวที่หนึ่งตัวที่สามตัวที่ห้าคือโน้ตตัวอะไรเราสามารถย้าย position ไปกดได้นะครับคอร์ดที่มันย้ายไป position อย่างนี้มันก็จะประกอบด้วยโน้ตสามตัวนี้แหละ โน้ตตัวซอนโน้ตตัวทีโน้ตตัวเรนี่แหละแต่มันย้ายที่เช่นลักษณะตัวตัวที่หนึ่งเห็นไหมซอนทีเลมันอยู่ตรงนี้ครับซอนทีเลมันกดแค่นี้ก็ได้นะครับสองซอนซอนทีเลเห็นไหมมันกดแค่นี้ก็ได้ อัน position ที่สามซอนทีเลมันกดอย่างเงี้ยซอนทีเล กดแค่สามตัวนี้ก็ได้เห็นไหมครับ นี่แหละคือประโยชน์นะครับทำให้เรารู้ว่าอ่ะโน้ตในคอร์ดมีโน้ตตัวอะไรบ้าง สองคือเราเอาไป improvise ใช่ไหมเช่นคอร์ด G คอร์ด C คอร์ด D แล้วก็เล่นคอร์ดหรือโน้ตในคอร์ด G ให้ได้ถึง เห็นไหมครับเราก็รู้ว่าคอร์ดมันอยู่ในมีโน้ตตัวอะไรบ้างเราก็สามารถจะ improvise ได้ง่ายขึ้นนะครับสามคือเอาไปแกะเพลงนะครับสมมุติว่าเราเรารู้สามตัวนี้แล้วเราจะไปแกะเพลงเช่นเพลงสมมติ คอร์ด G เห็นไหมครับเราก็จะรู้ว่าอ๋อ G มันมีเสียงโน้ตอะไรบ้างในนี้นะครับ นะแล้วก็หรือว่าเราสามารถ improvise คอร์ดได้ไหม improvise คอร์ดก็เช่น สมมุติว่าเพลงง่ายๆมา อ่าเรารู้ว่า เพลงนี้คือคอร์ดอะไรนะครับเช่น ชูวับชูวับเห็นไหมมีแล้วมีคอร์ดเนี่ยที่เรา อ่า มีโน้ตในคอร์ดที่เราเล่นมาเมื่อกี้แล้วนะ สามารถเราเอาโน้ตตัวซอนโน้ตตัวทีโน้ตตัวเลเอาไปใช้ได้นะครับเอาไปใช้ได้ในคอร์ด G นี่อย่างนี้นะครับอ่ารู้จักประโยชน์ของการเทียบคอร์ดเทียบ position แล้วนะครับ เราก็จะสามารถไปเรียบเรียงเสียงประสานหรือว่าเราจะเอาไปเพิ่มเติมในการเรียนทฤษฎีดนตรีหรือเอาไปใช้ในในหลักการที่สูงขึ้นนะครับหรืออาจจะเอาไปแปลงเป็นคอร์ดเซเว่นคอร์ด sus four คอร์ดอะไรอีกอะหลายหลายอย่างคอร์ด sharp nine นะครับคอร์ดอะไรคอร์ด six คอร์ด nine อุ้ยเยอะแยะนะครับอันนี้มันเป็นแค่เบื้องต้นที่ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยทำไมเรากดอย่างนี้แล้วมันได้อย่างนี้แล้วเราเอาจะไปตรงไหนต่อเสริมตรงไหนต่อนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คอร์ด G นะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าคอร์ดอะไรกดติดตามครับ